แบกเຊົาเมื่อยก่อน สบายดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนเลย บ่าวเพลินเอาข้าวมาส่งเด็กๆ ส่งน้องเหมยกิ่ง โอ้โห ทั้งหมดมีอยู่ประมาณ 50 กิโล เพราะว่าตัวนี้ก็ 20 ปลายโล ตัวนี้ก็ 20 ปลายโล เฮ็ดเป็นสองเป่า เอ้า สาวน้อยเสื้อลายนี่ ชุดนี้นี่คือสิมักแฮง หรือว่าบ่มีชุด บ่มีเสื้อผ้าใส่บ่ หรือว่ามัก เจ้ามักบ่ชุดนี้นี่ มักเด้ มักใส่ชุดแบบนี้ คือเห็นใส่ดุ สบายดีพี่น้อง สบายดีดู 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 ซันกิ่ง
สบายดี
เหมยกิ่ง สบายดี โอ้ เมื่อย พากันเฮ็ดหยังอยู่ กินข้าวละ ยัง ยังบ่กินเด้ ข้าวเช้ากินหรือยัง
ข้าวเช้ากินแล้ว
ข้าวเช้ากินแล้ว ยังแต่ข้าวสวยเนาะ ยังแต่ข้าวเที่ยง ยังแต่มื้อเที่ยงยังบ่ได้กิน มีหยังกินอยู่บ่มื้อกิน ดู นาวอันนี้ ไปเก็บมาเสือซานเก่งของนาวนี่
ห้วยสะพะ
ห้วยสะพะแต่ ติบเข้า โอ้เมื่อย เฮ็ดอย่างปานน้องกินไหมเก่งตอนสวยนี่
บ่
บ่ฮู้เลย โอ้โห บ่ฮู้เลย บ่ฮู้อนาคตเลยเนาะ <laughs> บ่ฮู้อนาคตเลยว่าสิไปในทิศทางใดเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีหยังกิน ไป อ้ายอันซื้อของมาฝากซื้อของมาให้ ลงไปขนซอยกันเด้อ ไป ซานกิ่งในกิ่ง ไปลงไปขนซอยกันไป ให้ที่บ่เพิ่นลงไปขนเครื่องซอยกัน
ไปซันกิ้ง
มันมีแต่700,000เองเนาะพี่น้องเนาะ700,000ต่อ 1,000 บาท อันนี้ก็ในกิ่งปลากระป๋องนี่เจ้ากินนั่นอันนึงนี่เจ้ากินได้จักเทื่อนี่กินได้จักคาบนี่
กินได้สองครับ
กินได้สองคาบโอ้แม่ไทยเป็นคนเฮ็ดให้กิน
ขอในกิ้ง
เหมยกิ้งเป็นคนเฮ็ดถ้าเหมยกิ้งบ่อยู่เดี๋ยวไผเป็นคนเฮ็ด
โอ้ย
เจ้าก็เฮ็ดเป็นแต่
เฮ็ดเป็น
เจ้าก็หุงข้าวเป็นบ่
หุงข้าวเป็น
โอ้เจ้าข้าวก็เป็น โลกิ้งซานกิ้งก็เฮ็ดซอยอยู่บ่
อืม
<laughs> โอ้นายกิ้งขายอ้ายอีกแล้ว <laughs> เมื่อก่อนขายอันเอ้ยมื้อนี้มาขายอ้ายบัดนี้นายกิ้ง <laughs> นายกิ้งจอมแก่นเฮ็ดแล้ว เออเจ้าก็ต้มมี่เป็นบ่
เป็น
เป็นเนาะโอ้เจ้าข้าวก็เป็นต้มมี่ก็กินเป็นปลากระป๋องนี่เจ้าเฮ็ดอะไรกิน
ค่อยเอาใส่ถ้วยก็
กิน
มาจมมักเผ็ดก็กินเลย
โอ้เจ้าแกะออกมาแล้วใส่ถ้วยแล้วล่ะเอามะเขือใส่ มะเขือใส่แล้วก็กินเลย
ด้วย
กินกับข้าวเลย
ด้วย
ถ้าเหมยกิ้งอันโย่แล้วเหมยกิ้งสีคั่วแม่นบ่
ด้วย
เหมยกิ้งเสร็จอย่างอื่นให้กินเนาะผู้ใหญ่เด็กน้อยก็ เฮ็ดตามนั่นแหละมีเด้จะต้มไปได้ต้มใส่เตาไฟบ่หรือต้มใส่หม้อไฟฟ้า
ค่อยเอาใส่น้ำก่อน
เอาใส่น้ำก่อน แล้วเฮ็ดอะไรแช่น้ำไว้
ใส่น้ำไว้จะได้ก็เอามีไว้
หือ
เอาน้ำมาต้มไว้นะเอาน้ำใส่ก้อน ของมามันก็คือเอาน้ำใส่ก้อน
เจ้าต้มน้ำแล้วแม่นบ่
ด้วย
ต้มน้ำแล้วแล้วมาแกะมี่หันลงไป
ด้วย
เออก็เดียวว่าตกใจเมื่อก็เดียวว่าเอาน้ำเย็นมาใส่ <laughs> มีซะเคยมีนะ บ่เพิ่นเคยเห็นเคยมีหมู่บ่เพิ่นนี่แหละเอาอันมีอัน มีดิบๆนี่แหละเอามาแช่น้ำแล้วมันก็เปื่อยๆมันก็เป็นคืออันต้มนี่แหละแต่ว่ามันก็สิบ่แซ่บคือตอนคือต้มน้ำร้อน
ก็กิน
ก็กินได้คือกันแต่ว่ามันสิบ่แซ่บ มันอันนั้นมันเป็นอัน มันเป็นความ คิดของคนขี้คร้านเนาะพี่น้อง <laughs> ขี้คร้านเฮ็ดเป็นคนขี้คร้านจึงเฮ็ดได้แบบนั้นหรือว่าฟ้าว ถ้าคนมั่นก็เฮ็ดได้คือกันแล้วแต่บางคนฟ้าวไปหั่นไปนี่แต่ว่าส่วนหลายสิเป็นคนขี้คร้านเฮ็ด นายกิ้งบ่ได้ขี้คร้านบ่
ไม่ใช่
เฮ็ดเวียกซอยเอื้อยซอยอ้ายอยู่บ่
ที่
บอกให้ฟังความเด้อ นี่ของที่อ้ายอันเอามาให้กินนี่ประหยัดเด้อ
ด้วย
ประหยัดกินเพราะว่าอ้ายบ่ได้ซื้อให้เจ้าตลอด อ้ายบ่ได้เอาให้ตลอด แบ่งปันหลายเอาให้หลายเทื่อหลายที่หลายมันก็สิเป็นดาบสองคมเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าถ้าเอาให้ไปแล้วอันมันสิเป็นดาบสองคมก็คือน้องๆสิบ่ฮู้เฮ็ดฮู้หาก็คือสิท่ากินอย่างเดียวในกิ่งถ้าเกิดว่าของกินนี่หมดแล้วเจ้าเฮ็ดอะไรเจ้าไปหากินอยู่บ่ หาปูหาปลาอยู่บ่
หา
ไปหาแม่นไผไปหา ซานกิ่งไปหาอยู่บ่
ฟังกินไปเด้
ซานกิ่งกับไผ
ฟังกินก็แล้วก็ค่อย
ซานกิ่งกับโลต็อกกับเจ้า
เมื่อกี้ยังบ่ไปก็
บ่ ได้ปลาอยู่บ่ไปหาปลากะ
นั่นนั่น
นี่อันไทยเพิ่นเอาซื้อของมาให้นี่ กินประหยัดเด้อฮู้คุณค่าเด้อเพราะว่า บ่แม่นว่าเขาเจ้าสิให้แล้วให้อีกเขาเจ้าก็สิบ่ได้ให้เฮาตลอดดอกเฮาก็ต้องอันประหยัดกินเด้อนายกิ่งเด้อ
ด้วย
บ่ต้องอันบ่แม่นว่าไอ้เพิ่นเอามาให้กินแล้วกินเอามาให้แล้วกินให้มันหมดไวๆอยากกินซ้ำใดกินบ่ได้ได้แบบนั้นน่ะ มื้อนี้เจ้ากินมี่ไปห่อนึงแล้วน้อยนึงผมมากินปลากระป๋องน้อยนึงผมมากินไข่ บ่ได้
ไข่
จะต้องกินเทื่อละอันกินมื้อนี้กินไข่สองหน่วยต่อสามคนเจ้าก็กินแต่ไข่ แล้วก็ตอนสวยมาเจ้าก็จังเฮ็ดกินไหมเข้าใจบ่
ด้วย
ตอนแรกมาจังเฮ็ดกินอีกบ่แม่นว่า
ตอนเช้าเอามีตอนค่ำเอาไข่
ตอนเช้าเอามี่ตอนค่ำเอาไข่ตอนสวยเราไปหาหน่อไม้เนาะ
ด้วย
<laughs> ตอนสวยไปหาหน่อไม้ด้วยครับเหมยกิ้งกันเบิ่งกับกำกับน้องเลยเด้อเหมยกิ้งเด้อเจ้าเป็นผู้ใหญ่เด้อ เบิ่งน้องเนี่ยสอนน้องเนี่ยเจ้าน้อยสิติดนิสัยอัน ได้เพราะว่าบ่เพิ่นให้ตลอดเลยแล้วก็มีคนอีตนสงสาร ยื่นมือเข้ามาช่วยตลอดแต่ก็บ่ได้หมายความว่ามันสิมีตลอดไปเนาะพี่น้องเนาะมันก็เพิ่นก็สิให้แน่บ่ให้แน่ก็ตามความเหมาะสมแล้วก็บ่เพิ่นก็อยากสอนให้น้องนั้นรู้คุณค่าของการ ให้กว่าสิได้มาก็เจ้าอีตนก็เจ้าสงสารก็เจ้าฮักก็เจ้าแพงก็เจ้าจังเอาให้เข้าใจบ่ได้เก่ง
เข้าใจ
บ่แม่นว่าสิ เอาให้แล้วเอาไปเฮ็ดทิ่มเฮ็ดเสียบ่ได้เด้อเสื้อผ้าก็คือกันเสื้อผ้าก็เจ้าซื้อให้ต้องรักษาต้องซักนี่ไอ้เพื่อนซื้ออันแฟบมาให้เจ้าแล้วนี่ เวลาเจ้านุ่งมันเปื้อนเจ้าก็เอาไปซักเจ้าอย่าไปหาขี้ตุ่มหลายเด้อ
เอาไปซักให้มันสะอาด
เอาไปซักให้มันสะอาดให้มันงามเด้อเอาจำไว้ ดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจเนาะ อัน เป็นอะไรพ่อเจ้าก็โทรมาอยู่ป่ะ
โทรมาเด้
เจ้าก็คุยนำพ่ออยู่ป่ะ
คุย
เจ้าว่าอะไรเจ้าก็บอกคิดฮอดเราอยู่ป่ะ หืม
ที่หอ
บอกว่าคิดฮอด เจ้าบ่ได้บอกให้เรามาบ่ คือบ่บอกให้เรามาเนี่ยคิดฮอด เราไปหาเงินบ่
โดย
เราไปหาเงินบ่ฟ้าบอกนะจะได้บอกแล้วเราสิมาแล้วสิบ่มีเงินเนาะ
โดย
คิดฮอดก็อดเอาเด้อ ได้ยินบ่
โดย
อดเอาเข้มแข็ง เฮ็ดแบบนี้เข้มแข็ง สู้ๆเฮ็ดแบบนี้ เยี่ยมเฮ็ดแบบนี้ <laughs> โอเคเนาะพี่น้องเนาะกับบัวหลวงบหลายเล็กๆน้อยๆเพิ่นนำมาต้อนนำฝากคลิป บ่เพิ่นเฮ็ดอยากเฮ็ดให้อัน เจ้าของอันคอนเทนต์เอ้ยเจ้าของอันคนที่เพิ่นแบ่งปันมาช่วยเหลือมา ได้ฮู้ได้เห็นว่าบ่เพิ่นได้เฮ็ดให้น้องแล้ว พี่น้องเอ้ยบ่เพิ่นก็เลยอยากเฮ็ดให้เบิ่งแล้วก็ สิเอาภาพบรรยากาศละแวกอ้อมๆเฮือนของน้องให้เบิ่งนำเนาะ ก็เฮือนของน้องก็แบบที่เห็นนี่แหละ สภาพก็เป็นแบบนี้
ฝนสิตก
ก็พออยู่ได้มืดฝนมาอีกแล้วพี่น้องเวลาฝนตกนี่น้ำรั่วอยู่บ่ในกิ้ง น้ำหยดลงมาบ่
วัน
บ่อนนั่นก็มีห้อยอยู่เด้เนาะ น้ำรั่วอยู่ จังหาซื้อกาวมาติดเอา มันยังรั่วบ่หลายใครอยู่ดอกยังอยู่ได้
เดี๋ยวนะไม่ก็
นี่อันนี้ก็ หดน้ำติอันนี้ก็บ่แม่น
อันนี้น้ำหดหรือน้ำรั่วดิ ในกิ้งมันกิ้งหดเอาโอเคแล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวให้น้องในกิ้งกับน้องซานกิ้งเหนื่อยกิ้งขอบอกขอบใจอัน ทางอันผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางจังหวัด อย่างเนาะเพชรบูรณ์บ่หรือไงนี่แหละบ่เพิ่นกับบ่แน่ใจ น่าจะเป็นเพชรบูรณ์เพิ่นให้มาให้น้องในกิ้งก็เป็นอันเดียวกันกับตัวอันที่อันบ่เพิ่นพาอันนี้คือรางวัลของคนเก่ง ของน้องที่อันพาบ่เพิ่นไปหาแม่ตู้แม่เฒ่าอันอายุ100 กว่าปีฮั่นแล้วก็ไปหาพ่อเฒ่าอันที่เล่าให้นะในกิ้ง ที่เจ้าไปเจ้าใส่สุดมงมานั้นเจ้าจื้อได้อยู่บ่ จื้อได้เนาะ นั่นแหละเพิ่นก็เลยให้บ่เพิ่นมาพร้อมกันแต่ว่าบ่เพิ่นบ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งบ่เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดเนาะมื้อนี้บ่เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดให้เบิ่งเดียวเพิ่นก็สิ บ่เพิ่นก็คุยกับเพิ่นแล้วแหละว่าบ่เพิ่นสิเฮ็ดให้เบิ่งแล้วบ่เพิ่นสิเอาลงให้เบิ่งบ่เพิ่นบ่ลืมก็อาจจะช้าแหน่ก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเอ้ยของไอ้เบนซ์เพิ่นให้มาก็ให้มาโดนเติบเลยแหละแต่บ่บอกเพิ่นหาก็มาซื้อเนาะสาเหตุโดนเพราะว่าหยังเพราะว่าอยากให้น้องหันกินข้าวเก่าให้มันหมด เพราะว่าข้าวเก่าของน้องก็ยังมีอยู่เนาะแล้วก็พวกกับ พวกมาม่าพวกมี่พวกปลากระป๋องพวกไข่น้องก็ยังเหลือบัดนี้ของน้องหมดบ่เพิ่นก็เลยกลับมาเฮ็ดย้อนให้น้องเพราะว่าหยังเพราะว่าถ้าเฮ็ดมาแล้วเด็กน้อยเขาสิฮู้ว่าของกินหลายแล้วเขาสิกิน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 เนาะพี่น้องเนาะเด็กน้อยกำลังกิน ถ้าเหมยกิ้งบ่อยู่ก็เหมยกิ้งบ่ได้ห้ามบ่ได้หยังก็เขาก็สิกินตามที่เขาอยากกิน แต่ว่าเหมยกิ้งอยู่ก็สิใครได้แต่ว่าให้ของส่วนนั้นหมดไปซะก่อนจึงเอาตัวนี้มา เอาขอบใจเด้อบัดนี้ ขอบใจพร้อมๆกันเอานับฮอดสามเดี๋ยวจะเฝ้าให้เพิ่นนับก่อนนับอันร้านเก่งเฮ็ดแบบนี้ไว้
ใจ
เอาหนึ่งสองสามขอบใจเด้อ ขอบใจอันไอเบนซ์หลายๆเด้อแล้วก็ขอบใจอัน ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางอันจังหวัด เพชรบูรณ์เนาะบ่เพิ่นชื่อได้ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าผิดพลาด หรือว่าเป็นอย่างบ่เพิ่นก็สิขออภัยไว้ณที่นี้เลย ถ้าเกิดว่าผิดพลาดที่บ่เพิ่นจะใส่ไปในอัน คลิปเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นขออภัยนำหลายๆเพิ่นก็ลืมบ่ได้เตรียมมาดิเอาจับ มาใส่กันเลย จับนี่ใส่นี่เลย โอเคฝนตกเอาไว้เจอกันในมื้อหน้าสำหรับมื้อนี้บ่าวเพลินกับน้องๆก็ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อบ๊ายบาย
สบายดี บ๊ายบาย มีอีกมันได้เจอกันใน โอเค
<laughs> อีกมื้อหน้าเจอกันใหม่โอเคนี่
เตะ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 
โอเคต้องแบบนี้โอ้
นี่
โอเค
<laughs> โอเคเฮ็ดแนวนี้ เฮ็ดแนวนี้ เอาในกิ่งเต้นให้เบิ่งดูเต้นอันกอไก่เพลงตัวไก่อะนะเอาเฮ็ดเบิ่งดู
จริง
ตาเตะเตะ
<laughs> นี่
กกกกตากกกกกตา
กอเอ้ยกอไก่โอ้กอเอ้ยกอไก่นะลืมหมดแล้ว
ๆระวงระวงก็
อืม
เออลำวงกอไก่เฮ็ดแบบนี้ ลำวงกอไก่แต่ว่าเฮ็ดแบบนี้ เอาเฮ็ดเบิ่งดู
ตาวงระวงกไก่ไข่ไข่ไข่กไก่กไก่
ลืมหมดแล้วนี่
ไก่
ร้องดังๆแม่
เออเพิ่นลืมหมดแล้วนี่
เฮ็ดอันนั้นได้แม่เต้งเงงเต้งเงงพ่อแม่
เดี๋ยวมา ตั้งเกงเกตั้งเกตั้งเกตั้งเกเกตั้งเก
<laughs>
อันนี้นะดู เพื่อน ไอ้เพื่อนท้ายคลิปให้ค่อยแน่ไม่เกี่ยว ไปเก็บอีกก้อน เย้ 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 ได้งานแล้ว ได้เก็บ